พิจารณาคดีที่ตึงเครียดนะครับศาลก็ตัดสินว่าเอมิลี่ไม่มีความผิด แต่เธอจะต้องถูกควบคุมตัวอยู่ในสถานบำบัดจิตเวชจนกว่าจะแน่ใจว่าเธอจะไม่ทำร้ายใครอีก ตอนนี้เอมิลี่รู้สึกเสียใจมากกับคำตัดสินและก็โทษยาตัวนั้นสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องยอมรับการตัดสินของศาลครับ ในทางกลับกัน ตอนนี้โจนาธานเริ่มเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากหุ้นส่วนของเขาแล้วนะครับ หุ้นส่วนได้กล่าวหาเขาว่าเขาทำลายชื่อเสียงของบริษัทพวกเขา เพื่อล้างมลทินให้กับชื่อเสียงของเขานะครับ เขาจึงค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับยาตัวนั้น และเขาก็ไปสะดุดกับบทความที่ตีพิมพ์โดยดรวิกตอเรีย ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายของยาด้วย โจนาธานตกใจแล้วก็โกรธมาก จึงรีบไปเผชิญหน้ากับเธอทันที เขาได้ซักถามเธอว่าเหตุใดไม่เคยเตือนเขาเกี่ยวกับผลข้างเคียงของยาเลย แต่วิกตอเรียกลับโทษเขาแทนที่ไม่สามารถช่วยให้เอมิลี่เลิกยาได้ในช่วงที่เธอเริ่มละเมอแรกๆ หลังจากนั้นโจนาธานก็ติดตามคนดูแลอู่ซ่อมรถ ซึ่งเป็นคนแรกที่เห็นว่าเอมิลี่พยายามจะทำร้ายตนเอง เขาตกตะลึงเมื่อรู้ว่าเธอคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วนะครับในขณะที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งหมายถึงว่าเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะจบชีวิตของเธอ หรือเธออาจจะไม่เคยคิดจะจบชีวิตของเธอเลย โจนาธานรู้สึกสงสัยขึ้นมาในใจนะครับ จึงไปเยี่ยมชมที่ทำงานของเธอ และก็พยายามตามหาเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าจูเลีย ซึ่งถ้าเราจำได้นะครับ จูเลียเป็นคนแนะนำยาตัวนั้นให้กับเอมิลี่ แต่ที่น่าตกใจคือไม่มีบันทึกว่ามีคนชื่อนี้อยู่ที่ทำงานของเอมิลี่เลย ในเย็นวันนั้นโจนาธานก็ได้รับข้อมูลที่น่าตกใจอีกครั้งจากเพื่อนร่วมงาน มีบริษัทที่เป็นคู่แข่งของบริษัทที่ผลิตยาตัวนั้น ต่างก็ตื่นเต้นหลังจากที่เห็นเรื่องราวข่าวของยาตัวนั้น ปรากฏว่าหลังจากที่บริษัทที่ผลิตยาตัวนั้นล้มละลาย คู่แข่งของบริษัทนั้นก็พุ่งสูงขึ้นในตลาดหุ้น ต่อมาในวันรุ่งขึ้นโจนาธานก็ไปเยี่ยมเอมิลี่อีกครั้งหนึ่ง และโจนาธานก็แจ้งให้กับเธอทราบว่าเขาต้องการใช้โซเดียมอะเมทัลกับเธอ ซึ่งนั่นเป็นเซรั่มที่จะทำให้เอมิลี่พูดความจริง โจนาธานก็อธิบายว่าเขาจะถามคำถามเฉพาะเจาะจงกับเธอ และจากนั้นโจนาธานก็เริ่มใช้กล้องบันทึกคำตอบของเธอ เพื่อช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอในศาล โจนาธานก็บอกว่าหลังจากที่ใช้เซรั่มตัวนี้แล้ว เธอก็จะรู้สึกสงบก่อนที่จะรู้สึกง่วงและนอนหลับไปในที่สุด เอมิลี่ลังเลในตอนแรกนะครับ แต่เธอก็ยอมตกลงอย่างไม่ค่อยเต็มใจมากสักเท่าไหร่ หลังจากที่ให้ยากับเธอแล้วนะครับ โจนาธานก็เริ่มถามคำถามทั่วไปเกี่ยวกับเธอ ซึ่งเธอก็ตอบไปตามความจริงทั้งหมด แต่ในขณะที่โจนาธานกำลังเจาะลึกเข้าไปยังคำถามที่จริงจังมากขึ้น เอมิลี่กลับรู้สึกง่วงนอนและก็เผลอหลับไป และหลังจากนั้นโจนาธานก็แสดงภาพดังกล่าวให้กับอัยการดู และโจนาธานก็เปิดเผยอย่างน่าตกใจว่าเขาไม่เคยให้โซเดียมแอมิทัลแก่